สำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตรหรือสวก.ชูนวัตกรรมเครื่อง CT สแกนสำหรับทุเรียนที่ประมวลผลด้วยระบบ AI สามารถคัดแยกทุเรียนไม่อ่อน ไม่หนอนได้ในเวลา 3 วินาทีต่อลูก นายวิชาญ อิงศรีสว่างผู้อำนวยการสวก.กล่าวว่าทุเรียนเป็นผลไม้ที่สร้างรายได้ให้กับประเทศไทยอย่างมาก แต่ปัญหาใหญ่ที่พบบ่อยและกระทบต่อตลาดส่งออกคือปัญหาหนอนในผลทุเรียนและการเก็บทุเรียนอ่อนมาจำหน่าย สวก.จึงสนับสนุนทุนวิจัยแก่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีทำโครงการการออกแบบเครื่องคัดแยกความอ่อนแก่และหนอนเจาะเมล็ดทุเรียนด้วยเทคนิค CT สแกนทำให้สามารถวิเคราะห์ความอ่อนแก่ของทุเรียนได้อย่างแม่นยำและมองเห็นหนอนที่อยู่ภายในผลทุเรียนได้ โดยใช้เวลาในการตรวจสอบเพียง 3 วินาทีต่อลูกหรือ 1,200 ลูกต่อชั่วโมงช่วยลดเวลาและต้นทุนเพิ่มประสิทธิภาพในการคัดแยกทุเรียนให้กับหลง ส่วนต้นทุนราคาเครื่อง CT สแกนซึ่งเป็นเครื่องมือทางการแพทย์มีราคาประมาณ 10 ล้านบาท แต่ปัจจุบันมีเครื่องตกรุ่นที่ถูกปลดระวางไม่ได้ใช้งานและนำมาพัฒนาเป็นเครื่อง CT สแกนสำหรับใช้ตรวจสอบทุเรียนได้ คาดว่าจะมีราคาต่อเครื่องไม่เกิน 2 ล้านบาท ทั้งนี้นวัตกรรม CT สแกนทุเรียนด้วย AI ถือเป็นก้าวสำคัญที่ช่วยยกระดับมาตรฐานการส่งออกทุเรียนของไทย โดยผู้สนใจสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่สวก.โทรศัพท์ 025797435